พี่เออะเป็นผู้มีพระคุณของพิมพ์เลยนะ พี่จะว่าอะไรไหม ถ้าเกิดพิมพ์จะแบ่งให้พี่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์
น้องก็เก็บเนื้อไว้กิน เหลือกระดูกไว้ให้พี่แทะก็พอ สวัสดีค่ะคุณเลศ น้องพิมพ์ที่ฉันเคยแนะนำให้ทำโปรเจกต์กับคุณ ตอนนี้เขาส่งงานแล้วใช่ไหมคะ น้องคนนี้คบไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
พี่เอเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
อืม
บอสคะ เดี๋ยวหนูไปสั่งกาแฟให้บอสก่อนนะคะ
โอเคได้
พี่เอ พี่เออะเป็นผู้มีพระคุณของพิมพ์เลยนะ รู้ไหม
ผู้มีพระคงพระคุณอะไรกันล่ะ คนกันเองทั้งนั้นแหละ แล้ววันนี้ยังไงเนี่ย ว่างเหรอ ถึงชวนพี่มาร้านกาแฟ หรือว่าไปรวยอะไรมาจ๊ะ
โอ๊ยรวยเลยอะไรล่ะพี่ คงรวยสู้พี่ไม่ได้หรอก โปรเจกต์ที่แล้วนะ ถ้าไม่มีพี่ช่วยไว้อะก็คงแย่ไปแล้วแหละ ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ไหนจะค่าพนักงานอีก
เล็กน้อยนะ แล้วเป็นยังไงอะโปรเจกต์อะราบรื่นดีไหม
ก็ราบรื่นดีอะพี่ เออ พี่จำได้ไหมที่พิมพ์เคยบอกว่าจะแบ่งกำไรให้สิบเปอร์เซ็นต์อะ
อืมจำได้สิ มีอะไรเหรอ
คือมันราบรื่นก็จริงนะพี่โปรเจกต์มันก็จบไปแล้วอะแต่กำไรมันก็ไม่ได้มากมายหรอก พี่จะว่าอะไรไหมถ้าเกิดพิมพ์จะแบ่งให้พี่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าพิมพ์ให้เยอะกว่านี้อะพิมพ์ก็คงไม่เหลืออะไรแล้วอะพี่
ได้สิ ไม่เป็นไรหรอก น้องก็เก็บเนื้อไว้กิน แล้วก็เหลือกระดูกไว้ให้พี่แทะก็พอ
ขอบคุณนะพี่เดี๋ยวให้บัญชีโอนไปนะ
ฮัลโหลคุณพิมพ์ ผมให้เวลาคุณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าคุณไม่สามารถนำเงินมาวางมัดจำห้าแสนได้ โปรเจกต์นี้ ผมจำเป็นต้องให้คนอื่นทำ
พี่เอโปรเจกต์ที่แล้วอะที่พิมพ์ทำกับเพื่อนพิมพ์คิดว่าจะได้กำไรแล้วเอาไปลงทุนต่อโปรเจกต์ของคุณเดชแต่พิมพ์โดนเพื่อนโกงเงินไปอะโกงไปตั้งหลายล้านพี่เอแล้วคุณเลศเขาก็ให้เวลาพิมพ์เอกแค่หนึ่งอาทิตย์ถ้าเกิดไม่มีเงินไปมัดจำเขาอ่ะเขาจะยกโปรเจกต์นี้ให้คนอื่นทำซึ่งพิมพ์คาดหวังแล้วก็มั่นใจกับโปรเจกต์นี้มากเลยนะพี่เอว่าพิมพ์ต้องทำได้อ่ะพี่เอช่วยไปคุยกับคุณเลศให้หน่อยได้ไหม
ได้สิ
ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์นี้สำเร็จอะ พิมพ์จะแบ่งกำไรให้พี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ได้ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับคุณเลศให้นะ แล้วก็ส่วนเรื่อง วางมัดจำอ่ะ เดี๋ยวพี่ประกันให้
ขอบคุณนะ
กาแฟแก้วเนี้ย มันจืดละ ดื่มไปก็ไร้รสชาติ พี่มีธุระต่ออ่ะ พี่ขอตัวก่อนนะ
บอสคะ บอสเชื่อเหรอคะที่เขาบอกว่าไม่ได้กำไรเลยอะ
ถ้าไม่ได้กำไรเลยอ่ะ เขาจะเอาเงินจากที่ไหนมาซื้อรถหรู แบบนี้แหละนะ ที่เขาเรียกว่า ลิ้นไม่มีกระดูก ยามตกทุกข์ได้ยากก็แทบจะคลานเข้าหาเรา แต่พอมั่งมี ก็ทำตัวดั่งคางคกขึ้นวอ คนแบบนี้นะ เขาจะคิดว่า ความสำเร็จที่เขาได้มา มันมาจากตัวเขาเอง แต่เขาคงลืมไปแหละ ว่าใครเป็นคนที่คอยสนับสนุนเขา สวัสดีค่ะคุณเลศ น้องพิมพ์ที่ฉันเคยแนะนำให้ทำโปรเจกต์กับคุณ ตอนนี้เขาส่งงานแล้วใช่ไหมคะ รบกวนคุณเลศช่วยชะลอการจ่ายเงินงวดสุดท้าย ช้าสักปีหนึ่งได้ไหมคะ น้องคนนี้คบไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป
ค่ะบอส